รถรอรถรอ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ช่องเขาตะโกอีกแล้วครับ ติดเป็นแถวครับ เนื่องจากว่ารถบรรทุกกำลังขึ้นเขาพี่น้องรถหนักด้วย สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook แล้วก็ชาว YouTube ครับผม อยู่กับผมครับช่องที่เด็ดเมืองไทย Channel รถกำลังติดครับตอนขึ้นเขาสงสัยว่าความร้อนขึ้นได้นี่ จอดนี่แหละมีจุดพักรถ อากาศร้อนมากครับอุณหภูมิรถตอนนี้ก็ 43 องศา โอ้ไม่อยากลงจากรถเลยอะลงจากรถไปนี่ก็ ร้อนจี ผมว่าถ้ามีกระทะแล้วก็น้ำมันไปวางไว้บนถนนนี่ผมว่าทอดไข่สุกอะ ร้อนจัด โอ้นู่นครับ360บรรทุกมันครับขึ้นไม่ไหวหรือเปล่าเปิดไฟพาหมากแล้วน่ะ ไหวไหมลูกเป๊ะ แซงไปแล้ว
เราแซงทางโค้งมานะ โอ้โห พออีแม่คอยเจ้าแต่ก็แม่นฟ้าวจะก็ฟ้าวไปใส่
ข้างหลังก็ติดเป็นแถวครับ นู่น ข้างหลังก็มีรถบรรทุกด้วยนะ
นึกถึงตอนเทศกาลเนาะเอก
ติดหมดอะ
คือจะแบบจึ๊กนึกจึ๊กนึกจึ๊กนึกที่เนาะ
หายผมถอนต่ออีก
เฮ้ย เออ
อากาศร้อนด้วยนะครับผมความร้อนก็น่าจะขึ้นนะรถใหญ่ๆนี่ไม่ต้องสืบนะครับดันมอ เขานี่ขึ้น3 กิโลนะครับผม เขาช่องตะโก ขึ้น3 กิโลครับ ระยะทาง อู้รถพ่วงแสงไปแล้ว ก็น่าจะขึ้นไม่ไหวครับ แต่อากาศร้อนมากเลยนะทุกคน รถพ่วงแซงไปแล้ว แซงไปแล้วหนึ่งคัน รถบรรทุกมันครับ รถหนักเฮ้ยทำไมอ่ะ ทำไมไม่แซงอะลูกเพ่ โอ้รถบรรทุกมันครับดันมอ เขาช่องตะโกแทบไม่รอด
เองไม่ต้องไปอยู่ใกล้มาก
แม่ลูกนะครับเป็นรถพ่วงนะครับ น่าจะเป็น360รถหนักก็ลงมาแล้วบุ้ม ตอนหนัก ก็จะไม่ค่อยตอนลงอาจจะอันตรายนะ
แซงไม่ได้เลย
ถ้า เบรก อากาศร้อนแบบนี้ด้วยถ้าเบรกแตกนี่ก็รู้เรื่อง ลงทั้งขึ้นทั้งลงครับอันตราย
ไม่ว่างไง
ผมว่าคิดว่าน่าจะขึ้นหนึ่งพิเศษนะเนี่ย360คันนี้
ไปไหมพี่
ไปไงไม่เห็นรถ
ไปไหมว่าง
ว่างอะไรรถ18ล้อมาอยู่
โอ้
ดันขึ้นมอครับ แม่ลูกบรรทุกมัน น่าจะขึ้นหนึ่งพิเศษครับถ้าหนึ่งพิเศษนี่สบายๆนะคานขึ้นเรื่อยๆ360
ไป
ไปยังไง
ก็ไม่อยากจอดากรถคันนี้เนาะ
อ้าวก็จะให้ทำยังไงหรอก็ไม่ได้จอดากอันนี้มันขึ้นไหวอยู่ ถ้ารถขึ้นไม่ไหวเขาไม่มาเส้นนี้กันหรอก นี่ครับรถทุกคันก็ก่อนจะลงก็ชะลออยู่อย่างนี้แหละ
เขตจังหวัดบุรีรัมย์
ข้างหน้าก็เป็นทางโค้งนะทุกคน อันตรายนะครับถ้าแซง นี่รถพ่วงเขาหลบให้แล้ว บรรทุกมันครับ 360 น่าจะใส่เกียร์พิเศษ มาสุดละ
ได้หมดจ้า
นี่สุดแล้วนะครับระยะทาง3 กิโล
คีย์บอร์ดตัวท้ายกันเลยทีเดียวจ้า
อุ้ยกระบะใส่รถไถอ่ะ อ๋อ
เอามอเตอร์ปาร์ตดูทางเลยจ้ะ
อันนี้ก็เป็นด่านตรวจนะครับ อันนี้ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะ นี่ครับถึงข้างบนแล้วก็มาถึงข้างบนปุ๊บก็จะมีจุดพักรถ ให้รถบรรทุกแล้วก็รถทุกๆคันนะครับอันนี้ก็ก่อนลงเขาก็เป็นจุดพักรถนะ โนนดินแดงอีก21 กิโล ไปโอเคครับสวัสดีครับ